สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ เจ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยเวฟหนึ่งสองห้า อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นายช่างของเราก็ ตรวจเช็ครถใหม่ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีเทานะ คันนี้ลูกค้าซื้อในราคาเงินสดเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าไม่อยากผ่อนนะ อยากซื้อเงินสดนะครับ ตอนนี้นายช่างของเราก็ตรวจเช็ค ใส่แบตเตอรี่นะฮะ ใส่ตะกร้าใส่กันลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขันกระจกให้แน่นนะฮะ เดี๋ยวเติมน้ำมันนะฮะ แล้วก็ส่งมอบลูกค้านะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็ก สีเทาใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นี่ฮะ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับ ตัวนี้เนื้อสีก็จะเป็นสีเทานะฮะ มีให้เลือกอยู่สี่สีนะครับ ก็จะมีสีเทา สีดำนะฮะ สีขาว แล้วก็สีเขียวนะครับ ในส่วนอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะ ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม หนึ่งจุดสี่ นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะฮะ ยูบอกก็ใหญ่นะ ยูบอกใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะฮะ เงินสด หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เงินผ่อนเครดิตดีนะครับ จ่ายรับรถอยู่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ ทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะ บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ เดี๋ยวนายช่างของเรา จะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ระบบไมค์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับ สีนี้สวยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะ inbox เข้ามาได้นะครับ ราคาตอนนี้ก็ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ล้อแม็กสีเทาใหม่สวยมากนะครับเนี่ย ตัวนี้ไฟหน้ากับไฟท้ายนี่จะเป็น แอล อี ดี นะฮะ ส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ เนี่ยเนื้อสี ตัวนี้ก็จะเป็นออกสีบรอนซ์นะครับ อันนี้เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับเนี่ย เครื่องเงียบมากนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นระบบเกียร์นะครับ หนึ่งถึงสี่ นี่อย่าไปข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะ สำหรับท่านใดที่หารถใช้งานที่บ้านเน้นแบบประหยัดน้ำมันก็ แนะนำแบบนี้เลยนะฮะ ทนแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กสีใหม่ลายใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า สีเทาตัวนี้นะครับ เงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนเงินผ่อนเครดิตดีก็จ่ายรับรถอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ระบบใหม่นะ ก็จะมี เกจน้ำมันนะฮะระยะทางแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวพามาดูข้างหน้านะครับ เนี่ยข้างหน้าเขาสวยมากนะครับสำหรับ Wave หนึ่งสองห้าใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับ สีเทาใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นี่สวยแล้วก็ขายดีมากนะครับผมนะ มีให้เลือกอยู่สองรุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดกับรุ่นล้อแม็กนะครับล้อซี่ลวดก็ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะก็จะถูกกว่าล้อแม็กอยู่ประมาณ สองพัน นะส่วนล้อแม็กตัวนี้ก็ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ